แบบโอ้ เว้า เว้าจนสิบ่ออกเลยแบบมัน มาเจ็ดแปดปีบ่เคยคิดเลยว่าสิได้เข้ามาเห็นประเทศไทยแบบนี้
บ่คิดว่าประเทศไทยจะเจริญขนาดนี้บ่เคยคิดบ่ว่าประเทศไทยเจริญแบบนี้
แม่น บ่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 เคยเห็นแต่ในโทรทัศน์ที่แบบ อยู่ในกรุงเทพ
แต่แต่เจ้าก็บ่เคยคิดว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือบ่
บ่บ่ แม่น
แต่มาเมื่อนี้รู้สึกบู
โอ้
โอ้ยังนะ
งูใหญ่งูใหญ่
ออกจากบ้านบ่เห็นแดดเห็นไกลดอกบ่กุ้งเอ้ยครับว่าไปทำเฮียนบ่มีความรู้
แม่น แม่น
คือมื้อนี้บ่กุ้งเพิ่นอยากเปิดใจ
แม่นแม่น
เพิ่นอยากเห็น
แม่น
ความแปลกตาแปลกใจของเมืองไทยมาเมืองไทยนี่มาอยู่หลายปีแล้วแต่บ่เคยได้เปิดใจ
แม่น แม่นแม่น เจ็ดแปดปีน่ะเป็นกบอยู่ในกะลาพุ่นอยู่พุ่น
อ๋อ
โอ้ ปิดด่านปิดพูดนักท่องเที่ยว เมื่อนตาเบิง
สวัสดีครับสบายดีเด้อพี่น้องเด้อพบพ่อกับบ่าวแนวอะไรครับผมสบายดีพี่น้องทางฝั่งไทยและการต่างประเทศเนาะตอนนี้บ่าวแนวก็ยืนอยู่ที่ ซองนุนซีพี่น้องเป็นอีกสถานที่ท่องเที่ยวหนึ่งที่ว่าบ่าวแนวเนี่ยอยากพาหนุ่มลาวเพิ่นมาเห็น มาเบิ่งบรรยากาศแบบนี้นะความบรรยากาศความสวยงามของเมืองกรุงเมืองศรีวิไลนะทุกคนนะมาอยู่ประเทศไทย เจ็ดแปด ปีพี่น้องเพิ่นบ่เคยได้เห็นบรรยากาศแบบนี้จ้าเถื่อพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้องเอ้ยคนบ้านนอกเฮาเนาะ กาประมาณนี้แหละเอา สบายดีบ่กุ้ง
สบายดีสบายดีบ่าวแนว
อืมรู้สึกจังไดมื้อนี้บ่กุ้ง
โอ้ย ไปอย่างไหนมาอย่างไหนคือภาพมาอยู่ที่แปลกหูแปลกตาเลยเนี่ย โอ้ ตึกบ่หาพี่น้องอ๋อ ข่อยเคยเห็นตั้งแต่ในโทรทัศน์ว่ะ โอ้ มันสุดยอดเลยดีว่ะ นี่บ่เพิ่นว่า เมืองไทยอ่ะ โอ้อันนี้อยู่ไสอ่ะนี่
อันนี้อยู่ซองนุนซีนะบอกกุ้ง
สองรุ่นสี่
แม่นเขตกรุงเทพแถวถนนสีลม
อ๋อ รุ่นสี่ลบ
แม่นแถวถนนสีลม
บ่เคยมาดอกข่อยก็ได้
เคยมายัง
บ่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 
เป็นไรเห็นตึก คิดว่าชีวิตหนึ่งครั้งหนึ่งเคยจะคิดว่าจะได้มาบอก
บ่บ่บ่ชีวิตนี่บ่เคยคิดว่าสิได้มา
อ่า
มาเจ็ดแปดปีบ่เคยคิดเลยว่าสิได้เข้ามาเห็นประเทศไทยแบบนี้
บ่คิดว่าประเทศไทยจะเจริญขนาดนี้บ่เคยคิดบ่ว่าประเทศไทยเจริญแบบนี้
แม่น บ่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 เคยเห็นแต่ในโทรทัศน์ที่แบบ อยู่ในกรุงเทพ
แต่แต่เจ้าก็บ่เคยคิดว่ามันเป็นเรื่องจริงหรือบ่
บ่บ่ แม่น
แต่มาเมื่อนี้รู้สึกบู
โอ้
โอ้ยังนะ
งูใหญ่งูใหญ่ บ่ สุดยอดสุดยอด นี่แหละเนาะความแตกต่าง ความเจริญ ความเจริญความ แบบโอ้ เว้า เว้าจนสิบ่ออกเลยแบบมัน เจริญแฮง
เจริญเกินบ่
แม่นเจ้าเบิ่งเจ้าเบิ่งพุ่น โอ้ ถนนนี่ถึงสิหลายหนทางถึงสิหลายแต่ว่า มีไฟแดงให้แล้วเรียบเพียบพอ
สอนบ่บอกคงสอนบ่
สอนสอน
อ๋อ
สุดยอดอะไรวะ
มาเบิ่งข้างนี้แน่ตึกที่สูงที่สุดของเมืองไทย
โอ้ พี่น้อง
นี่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 
ตึกเอียงก็ตึกใบยก
โมแมนตึกใบยกยังอันนี้ไปได้ อันนี้คือตึกที่สูงที่สุดของเมืองไทยนะตึกไอ้ชื่อยังบ่ก็แล้วก็ลืมชื่อเลยทุกคน นะ ก็บอกที่เลี้ยวเห็นบ่ล่ะสูงเสียดฟ้าเลยล่ะ
โอ้ ปานนั้นน่ะเลยวะ
เขาเปิดได้ขึ้นเด้ ขึ้นเบิ่งได้เด้แต่ว่าต้องมีค่าใช้จ่าย
ปานไอ้ อิหยังก็ ที่เขา เฮ็ด
เขาเฮ็ดแบบไหน ฮะ
คล้ายๆแบบเขาก่อหินนะก่อหินแบบ
อ๋อเป็นกระจกบ่
แม่นแม่นเป็น เป็นล็อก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 โอ้ สุดยอดอะลี ประเทศไทยนี่ นี่แหละเนาะเพิ่นว่าความ เจริญ เจริญก้าวหน้า
นี่แหละประเทศไทยเขาเรียกเขาบอกออกจากบ้านบ่เห็นแดดเห็นไกลดอกบอกกุ้งเอ้ยเขาบอกไปทำเฮียนบ่มีความรู้
แม่น แม่น
คือมันนี่บอกกุ้งเพื่อนอยากเปิดใจ
แม่นแม่น
เพื่อนอยากเห็น
แม่น
ความแปลกตาแปลกใจของเมืองไทยมาเมืองไทยนี่มาอยู่หลายปีแล้วแต่บ่เคยได้เปิดใจ
แม่น แม่นแม่น เจ็ดแปดปีน่ะเป็นกบอยู่ในกะลาพุ่นอยู่พุ่น้
โอ เธอ
มันนอกพุ่น
แต่ว่าที่นี่เปิดใจแล้วรู้สึกจังไหน
เปิดหูเปิดตาโอ้ มันเกินไปแล้ว นี่บอกคนว่า
เคยคิดบ่ว่าประเทศไทยที่จะมีความเจริญแบบนี้
ก็ถามว่าเคยคิดบอกก็เห็นแต่ในโทรทัศน์นะนะว่ามันก็มีความเจริญอยู่นะแม่น
ก็บ่เคยคิดว่ามันเป็นจริง แต่ว่าพอมาของจริงแล้วโอ้โห
ยอด
ลองบอกว่าเราบอกโอ้โหสุดยอดเลย
นี่แหละ
ผู้ใดว่าพระเจ้าบ้านนอกครับ เจ้าเต็มใจเขาว่าบ่คนบ้านนอกของนะ
ว้า ข่อยอันนั้นอยู่แล้วข่อยเปิดใจเด้ข่อยเปิดใจข่อยบ่อันนี้เลย บอกก็เว้า ความมันนอกของข่อยลีเนาะ ข่อยบ่ได้เห็นแนวนี้ข่อยภูมิใจนี่เออ
ข่อยก็มา
ดีกว่าสิเป็นกบอยู่ในกะลาเป็นมนุษย์อยู่ในถ้ำ บ่เห็นนี่หยัง นี่เล่นโทรศัพท์ซื่อๆนี่เล่นโซเชียลซื่อๆนี่บ่มีอีหยังเลยนี่ นี่ นี่คือข่อยออกมาเนี่ยข่อยเปิดนี่ข่อยเห็นว่า ตึกบ่เคยเห็นก็เห็นนี่อ้าวอยู่บ้านสิมีหยังอยู่บ้านมีต้นไม้แล้วสูงอะไรก็ได้ โอ้
มีแต่ต้นไม้บ่สูง
แม่นที่ข่อยมามื้อนี้ก็
โอ้
มาฝากถึง บักบอยอินฟูเลยนะจักบาท เออบักบอยบอยถึงกำลังเป็นกระแสอะไรอย่างเงี้ยนะ มึงแหกตาเบิ่งนี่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 ประเทศไทย เออ กูนี่เป็นคนลาวนี่ประเทศไทยมึงเบิ่งเอานี่ เออ มึงจะสู้ไปอวดเขาหลายว่า โอ้ย นี่นะบ้าน มึงมาเบิ่งก่อนมึงมาเบิ่งก่อนนี่โอ้กูอยากอยู่ไกลบ้านมึงแน่นอนกูฟ้ามึงมาเบิ่งนี่นี่มึงเบิ่งนี่นี่ทางรถไฟมึงเคยเห็นบ่ ฮะ เห็นอยู่ล้อกันรถไฟแล่นปูดปูดปูดไอ้เขาไอ้ กัมพูเจียน่ะเห็นอยู่เคยไปต่อบัตรเห็นอยู่ เออแต่รถไฟความเร็วไอ้อันนี้นี่ยังบ่ทันเห็นอยู่ นี่มึงมาเบิ่งนี่ โอ้รถ บ่ต้องเอามาโซ่ไอ้หมวดไอ้ เนี่ยบ่คือน่ะ นี่ เบิ่งเอาบอยเบิ่งเอา เบิ่งเอาความเจริญเบิ่งนี่พูดทางรถไฟ นี่ ตึก พูด ความเจริญ บ่ได้มีแค่ยุค ยังก็ยุค พูดพูดรถไฟพูดเห็นบ่งูใหญ่นั่นบ้านพูดงูใหญ่นั่นเออ เป็นไงบอยเห็นแล้วเป็นไง เป็นไงนะกูคนลาวนี่นี่ฟ้ามาเบิ่งนี่กูต้องจำเป็นให้คนไทยไปต้องอวยดอกนี่กูนี่เป็นคนลาวแท้ๆนี่บ่ได้อวยประเทศไทยนี่มาเห็นกับตานี่ เออ นี่กูเว้าสัตว์พ่อวะนี่เว้าดังได้นี่ คนไทยแถวในยางนี่ก็เจ้ายังแนมเบิ่งมึงเจ้านะฮะ ก็เจ้าสิว่าอวยประเทศไทยมันบ่แม่นพูดไม่แล้วบ่ เห็นบ่ นั่นคือรถไฟประเทศไทย กูกำลังเห็นคือกันนี่ เบิ่งเอาบอย เออ นี่ เป็นไหนเป็นไหนบอย แหกตาเบิ่งดีๆก่อนก่อนสิเว้าอันเบิ่งเอานี่ บอยเอ้ย มึงเบิ่งอ่ะ มึงเบิ่ง พระเจ้าเฮ็ด
ทำถึงเนาะ
พระเจ้าเฮ็ดถนนหนทางคลองระบายน้ำพูดมึงเบิ่งสั้น
อืม
แค่นว่าง เบิ่งเอาความเจริญเพิ่นน่ะ
เดี๋ยวพาบอยไปเบิ่งผุยดิ
ไปเบิ่งไส ไป
เป็นใน
ถ้า
เขาเอิ้นหยังก็มันเป็นบ่อนก้างปลาบ่
โอ้กะมีอีกบ่
<laughs> นี่จ้า
อ๋อ
ช่องนนทรีอันนี้คือช่องนนทรีนะ
อ๋อสองดุนสี่
เออ
สองดุนสี่
ตึกที่สูงที่สุดเดี๋ยวไปเบิ่งมุมนั่นจะเห็นไป
ไป
พาบอยไปเบิ่ง
ไปเบิ่งกันเลย
พาบอยไปเบิ่งดู
เอาบอยไปแหกตาเบิ่งดูนี่
เบิ่งถนนเขาเจ้าเป็นยังสะอาดบ่บ่ เจ้าเบิ่งสะอาดบ่
ทางอยู่เทิงได้บอยนี่ทางคนย่างได้นี่บอย เออ
สะอาดบ่
มึงเบิ่งความสะอาดนี่ โอ้ย นี่ พูดเบิ่งหลังคาพูดบอยบอยเบิ่งเบิ่ง
ฝนตกบ่เปียกเด้
เออฝนตกบ่เปียกเลยเบิ่งไว้บอย ไปไปย่างเร็วๆเดี๋ยว เดี๋ยวสิหาว่าขี้โม้อีกไปเบิ่งพาบอยไปเบิ่ง
ถนนหนทางเขาเจ้ามันสุดยอดนะเบิ่งนี่ล่ะ ทางเดิน
ทางอยู่ถึงดาดฟ้าน่ะ
มื้อนี้บ่าวคุ้งนี่มาครั้งแรกเนาะ
ครั้งแรกครั้งแรก
ครั้งแรกในชีวิตเลย
ครั้งแรกในชีวิต
เพราะหยังเพราะว่าอยากให้อินฟู
เพราะว่า อยากให้อินฟูบอย
อืม มาเบิ่งเมืองไทยเนาะ
มาเบิ่งเมืองไทยว่า นี่ประเทศไทยเขามีแบบนี้
บ่คุ้งก็ อยู่ในเป็นกบในกะลานี่มาหกเจ็ดปีจนมาเปิดใจก็ย้อนย้อนบอยนี่บอกหรือจังไหน
แม่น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 ห้วย
ก็เปิดใจย้อนบอย
ก็เปิดใจนอนบอยนี่แหละนี่บอยว่าประเทศไทย
เออ
บ้านมึงมีไหมบ้านมีไหมนี่ มาเบิ่งนี่ พูดเบิ่งพูด ความพัฒนาความเจริญ
ตอนแรกว่าคุ้งกับบ่เชื่อกันเนาะ
บ่เชื่อ
ก็เลยมาด้วยตัวเองเลยมานี่
นี่แหละก็จังได้มาด้วยตัวเองนี่
อยากมาเที่ยวพ่อ
แม่น
อยากมาเปิดบ่ว่าไงกับ เพิ่งจะเปิดใจเนาะ
แม่น
เพื่อเข้าสู่เมืองกรุงเมืองศรีวิไล
แม่น
แต่สุดท้ายมาแล้วกับ ประทับใจเป็นอย่างมาก
ประทับใจประทับใจ
เอ่อที่
คนไทยคนใจดีบ่ได้มีคอยห้องบ่ไว้บ่ไหวบ่ได้เป็นหยังนี่
แต่ว่าเฮาห้องกับห้องในสถานที่ที่คนบ่ได้หลายเด้
เออ แม่น
เฮาบ่แม่นสิไปห้องในสถานที่ที่ว่าคนมันแออัดเฮาก็บ่ได้เฮ็ด
แม่นแม่นแม่น
เฮาก็ฮู้ว่าอิหยังควรอิหยังคือบ่ควร
เฮาต้อง เฮาต้อง อยู่บ้านเขา
อืม ก็ต้องเคารพเนาะ
เราต้องเคารพในการ
เคารพ ในการอันนี้พร้อม
ในกฎในกฎของบ้านเขา
แต่บางคนบอกว่าเห็นเฮาห้องแต่ว่าเฮาใส่ไม้อยู่เด้เฮาบ่ได้ห้องถึงว่าแห้งเกินถึงขนาดนั้น
แม่น เออ
นะ บางทีเออ้
โอ เจริญจริงๆนี่แหละประเทศไทย อันนี้กากปลาเปล่าเนี่ย
บอกว่าผักบอก
ว้า โอ้ นี่บอกกลางฟ้ากลางฟ้าจะบอกโอ
แม่น อันนี้เขาเรียกว่าเป็นสกายวอล์ก
้
หรือว่าเป็นสถานที่ ให้คนเดินเที่ยว
เป็นเป็นเอกลักษณ์ใช่ไหม
แม่นเป็นเอกลักษณ์ของตัวเองเจ้าเบิ่งตึกอยู่ที่ไหน
เพิ่นสร้างได้แนวใดวะ
นี่แหละเขาเรียกว่าฝีมือคนไทยบอกว่าการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
ยอด บอยเบิ่งไว้บอย แหกตาเบิ่งนี่ นี่แหละประเทศไทย ที่คุณดูถูกว่าไม่มีอะไรดูเอาดูเอา ส่งผ่านโซเชียลไปหาบอย แล้วก็แหกตาดูให้ดีๆว่านี่ ประเทศไทย เออ
พูดง่ายๆก็คือบอกกุ้งอยากจะฝากถึงบ่าวบอย
แมน
เพราะว่าบ่าวกุ้งเข้ามาครั้งแรกเหมือนกัน
แมนครั้งแรกในชีวิตเลยนี่
แล้วให้บ่าวบอยนี่ ให้เห็นไปพร้อมๆกับบ่าวกุ้งไปเลย
แมน
ว่าเมืองไทยมีดีอะไรบ้างเมืองไทยเจริญถึงขนาดไหน
แมน
บ่าวกุ้งเองก็ถึงกับตกอกตกใจนะบ่าวกุ้งนะ
ใจ สร้างในแนวไหนอันนี้
อืม
โอ้ สุดยอดนักท่องเที่ยวก็หลาย บอยเอ้ยเบิ่งไว้ ปิดด่านปิดพูดนักท่องเที่ยว เมื่อนตาเบิ่งเออ นี่ พูด มันเป็นเสียงไอ้ เอฟ สิบหก ได้บอย เสียงงูใหญ่เสียงงูใหญ่เคยเห็นบ่เสียงรถไฟเลยนั่น รถไฟความเร็วเลยนั่นเออ นี่พูด
เอาเขาก็ยังเลย สุดยอดนะ
โอ้สุดยอด นี่แหละ ความยิ่งใหญ่อลังการของ ไทยแลนด์ บอยดูไว้ เดี๋ยวจะหาว่าไปถ่ายเอาอยู่บ่อนนั่นบ่อนนี่ ภาษาไทยดู อ่าแล้วจะหาว่า คุณอยู่ญี่ปุ่นหรือเปล่านี่นี่
มีหลักฐานอย่างชัดเจน
มีหลักฐานชัดเจนภาษาไทยเปิดเจอ อย่าง นี่ นี่นี่แหละ
นี่แหละคือความเจริญที่แท้จริงไปดูนู่นคุณบอกกุ้งนั่นคืออะไร รถรถโอ้โหดูรถราง ดูนะรถเยอะแยะมากมายจริงๆ โอ้บอกกุ้งยังนะโทรทัศน์บอกหรือยังนะ
โอ้
ฮะ โทรทัศน์บอก
ยังไงน่ะ
โทรทัศน์ได้ โทรทัศน์บ้านเฮาตัวน่ะ
มีภาพขึ้นมาเลยน่ะ
ขอโทรทัศน์บ้านเฮาเนาะ
โอ้
เอาไว้เบิ้งเลยนะ
เบิ้งนี่นี่ฝนตกมันบ่เปียกดิ
ไว้เบิ้งเล่นๆนั่นน่ะ หวายบ่เปียกได้บ่กุ้ง
อ๋อ
ระดับนี้เปียกก็บ่เป็นยังไง
ทนน้ำทนฝนบ่
โทรทัศน์บ้านเขาเว้ย
เอาเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนรูปแล้ว
เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วน่ะ
อ๋อ
บ่มีคำว่าปิดนะบ่กุ้ง
หลง โอ้
เจ้าเบิ่งถนนหนทางเมืองไทย
ตึกเนาะ
เจ้าเบิ่งตึก
ตึกสุดยอดว่ะโอ้ เปิดหูเปิดตาครั้งแรกแล้วนี่ โอ้ย ประทับใจเลยว่ะ ค่อยมา โอ้ไอ้บอย สุดยอดเลยว่ะบอยนี่เฮ็ดให้คอยออกมา เปิดหูเปิดตา ครั้งแรกเลยนี่ยอมเสียเงินมานี่
อ๋อ
นี่ บอยดูไว้ นี่ยอมเสียเงินมาเพื่อโตเลยนี่นี่
เพื่อเปิดกะลาคือกัน
แมนเพื่อเปิดกระล่าคือกันออกมาจากถ้ำเหมือนกัน
แต่ว่าอันนี้คนที่เขาเปิดใจนะ
แมน
เปิดใจ โมเมนต์ที่เหมือนคนบางคนเหมือนบอยนะบ่ยอมเปิดใจบ่ยอมรับความเป็นจริง
โอ้ อันนั้นเว้า
ตัว ตัวคนในประเทศตัวเอง
กุเรื่องขึ้นมาแนวมันโมแมน อันนี้คือความจริง บ่ได้นั่งถ่ายในรถบ่ได้เฮ็ดคอนเทนต์บ่ได้เอาภาพยังมาติดข้างหลัง รถเล่นวุ่นวันวุ่นวัน นี่คนย่างสุดเชนสุดเชน
เอาคลิปนี้ก็ฝากประมาณนี้เลยนะบอกคงเนาะ
แมนแมนแมนคลิปนี้ก็
บ่มีอย่างไรดอกฝากไปถึงอินฟูเลยกะ
ฝากถึงอินฟู
มื้อนี้ก็บอกคงอ่ะถือโอกาสนี้มาเที่ยวมาเบิ่งบรรยากาศของเมืองไทยว่าเมืองไทยนี่เจริญไปถึงขั้นที่เฮาบ่คาดคิดไปแล้วนะความเจริญของเมืองไทยเนี่ยบอกเลยเลยว่าที่สุดของที่สุดมันเจริญเกินคำบรรยาย
แมน แมน แมนแมน
มันเจริญจนว่าบ่จักสิเว้าคำใดเนาะเจริญเกินจนเกินไปบางคนถึงขั้นว่า
แมนแมน
บ่ทันโลก
แมนแมนแมน
ไม่ นะเอาคลิปนี้ก็ขอจบไปเท่านี้แล้วกันเอาบอกโค้งเอา
ก่อนสิจากลากันไปกะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องกุ้งวัยรุ่นขายฝันและกะแนวปลาไหล ขันเว้ายังผิดพลาดไปกะคอยทั้งสองคนกะ ขอโทษขออภัยถ้าว่าเว้าคำหยาบเว้าอย่างไรคือมันแบบ มัน มันมึนในใจนะความหมายนะเข้าใจบ่ที่เห็นแบบเขา ออกมาบูลลี่ถึงสิบ่บูลลี่ประเทศไทยก็ตามในบูลลี่ประเทศลาวข่อยคือกันนะข่อยสิพา ส่งไว้ให้บอยมึงเลยว่านี่ มันโมเมนต์สิแบบสิไปบูลลี่เนี่ยนะคือความหมายเฮาประเทศใดก็ตามมันต้องมีเอกลักษณ์เป็นของตัวเองนี่แหละเอา คลิปนี้ก็ขอจบไปในเท่านี้เนาะบ่าวแนวเนาะเอา
มาขอกล่าวเขาว่าสบายดีบ่กุ้ง
ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี
สบายดี